สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ เล่าสู่กันฟังวันนี้ มีตำนานฟานด่อน ซึ่งเป็นตำนานของจังหวัดสกลนคร มาเล่าให้ทุกท่านได้ฟัง ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น ไปรับชมกันเลยครับ ขุนขอมราชบุตรเจ้าเมืองอินทปัตนคร ได้มาสร้างเมืองหนองหานหลวงขึ้นบริเวณท่านางอาบริมหนองหาน ขุนขอมมีบุตรคนหนึ่งชื่อสุรอุทก ในวันประสูติกุมารน้อยสุรอุทก มีอัศจรรย์บังเกิดน้ำพุขึ้นริมหนองหาน ใกล้ๆกับเมือง ขุนขอมจึงตั้งชื่อบริเวณนั้นว่า ซ่งน้ำพุ ต่อมาเจ้าสุรอุทกมีพระชน15 พรรษา ขุนขอมบิดาก็ถึงแก่กรรม พระยาสุรอุทกได้ขึ้นครองเมืองปกครองไพร่ฟ้าสืบมา พระองค์มีบุตรสององค์คือ เจ้าสุวรรณพิงคารและเจ้าคำแดง วันหนึ่งพระยาสุรอุทกก็เกณฑ์ไพร่พล เพื่อออกตรวจตราแนวเขตบ้านเมือง ครั้นเดินทางไปถึงปากน้ำมูลนที ซึ่งเป็นเส้นแบ่งเขตระหว่างเมืองหนองหานหลวง กับเมืองอินทปัตนคร เสนาอำมาตย์จึงเข้ารายงานว่า เส้นแบ่งเขตระหว่างเมืองหนองหานหลวง กับเมืองอินทปัตนคร ที่ยึดถือเอาลำน้ำมูลนที ไปจรดดงพญาไฟนั้น ขุนขอมซึ่งเป็นพระบิดาของพระองค์ได้ตกลงกับเจ้าเมืองอินทปัตนคร โดยมอบหมายให้ธนมูลนาคพญานาคผู้มีอิทธิฤทธิ์ให้ดูแลแนวเขตนี้ต่อไป ฝ่ายพญาสุรอุทกได้ฟังก็ทรงพิโรธ หาว่าทำไมปู่กับบิดาถึงมอบให้สัตว์เดรัจฉานเยี่ยงธนมูลนาคเป็นผู้ดูแลบ้านเมืองเช่นนี้ ซึ่งเป็นการไม่บังควร เป็นการลบหลู่พระเกียรติยศ ว่าแล้วพญาสุรอุทกก็ชักพระขรรค์ออกมาแสดงอิทธิฤทธิ์ไต่ขึ้นเหนือน้ำธนมูลนที เพื่อเป็นการข่มขู่ธนมูลนาค ฝ่ายธนมูลนาคก็ไม่พอใจเช่นกันที่ถูกลบหลู่เช่นนั้น ต่างฝ่ายจึงต่างแสดงอิทธิฤทธิ์ออกมาข่มกัน แบบไม่มีใครยอมใคร จนเมื่อพญาสุรอุทกเดินทางกลับเมืองหนองหานหลวง ธนมูลนาคก็ยังไม่หายเจ็บแค้น จึงเกณฑ์ไพร่พลนาคตามมา โดยสำแดงเดชให้ไพร่พลทั้งหลายกลายร่างเป็นฟานดอน สีขาวบริสุทธิ์สวยงามแก่ผู้พบเห็น ไพร่พลของธนมูลนาคได้เดินทางมาถึงบ้านโพสามต้น ชาวเมืองได้พบเห็นความอัศจรรย์ฟานดอนจำนวนมาก ก็นำความกราบบังคมทูลพญาสุรอุทกให้ทรงทราบ พญาสุรอุทกเมื่อทรงทราบ ก็ไม่ได้เฉลียวใจในความอัศจรรย์นั้น สั่งให้นายพรานไปจับตัวมาถวาย ไม่ว่าจะจับเป็นหรือจับตาย เมื่อนายพรานพร้อมพวกเดินทางไปถึงบ้านโพสามต้น ก็เห็นฝูงฟานด่อนแทะเล็มหญ้าอยู่ ครั้นจะเข้าไปจับฝูงฟานด่อนนั้น กลับเร้นกายหายไปราวกับอยู่ในความฝัน ยังคงเหลือแต่ฟานด่อนที่ชื่อธนมูลนาคตัวเดียว ที่ยังคงแทะเล็มหญ้าอยู่ โดยไม่แสดงท่าทีตกใจหนีไป แต่ก็ใช่ว่าจะจับได้โดยง่าย ธนมูลนาคหลอกล่อจนนายพรานเหนื่อยก็ยังจับไม่ได้ จนมาถึงบ้านหนองบัวสร้าง นายพรานจึงตัดสินใจใช้ปืนอาบยาพิษยิงฟานด่อนตัวนั้น ฝ่ายธนมูลนาคเมื่อถูกยิงครั้นจะต่อสู้กับนายพราน ซึ่งไม่มีฤทธิ์เดชอะไร ก็กลัวจะเสื่อมเสียเกียรติ จึงสูบเอาวิญญาณของตนออกจากร่างฟานด่อน จากนั้นฟานด่อนก็ถึงแก่ความตาย เมื่อฟานด่อนตายแล้ว ธนมูลนาคก็ทำอิทธิฤทธิ์ให้ฟานด่อนตัวนั้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จนนายพรานไม่สามารถนำร่างฟานด่อนกลับไปเมืองหนองหานหลวงได้ จึงลากศพฟานด่อนตัวนั้นมาไว้ที่ริมหนองหาน แล้วกราบบังคมทูลพญาสุรอุทกให้ทรงทราบ ฝ่ายพญาสุรอุทก ก็สั่งให้แล่เอาเนื้อไปถวาย ที่เหลือก็แบ่งกันไป นายพรานและชาวบ้านแถวนั้นพากันแล่เนื้อฟานด่อนตัวนั้นถึง3 วัน 3 คืนก็ยังไม่หมด ยิ่งแล่ก็ยิ่งมากขึ้น จนคนในเมืองหนองหานหลวงได้กินกันทุกคน พระยาสุรอุทกเมื่อได้เสวยเนื้อฟานด่อนตัวนั้น แล้วก็รู้สึกมีความสุขยิ่งนัก ฝ่ายธนมูลนาคซึ่งยิ่งเพิ่มไฟแห่งความโกรธมากขึ้น ก็เตรียมไพร่พลนาคเข้าทำการขุดดินใต้เมืองหนองหานหลวง หวังให้ล่มเป็นหนองน้ำ การต่อสู้ระหว่างกองทัพพญาสุรอุทกกับธนมูลนาคจบลงที่พญาสุรอุทกถูกจับตัวได้ ธนมูลนาคใช้บ่วงบาศที่เสกเวทมนต์พันธนาการพญาสุรอุทกไว้ แล้วก็ชักลากพญาสุรอุทกไปตามทุ่งนาป่าเขาวกไปวนมา หวังให้ได้รับความทุกขเวทนา ความลำบาก พอถึงแม่น้ำโขงพญาสุรอุทกก็ขาดใจตาย ธนมูลนาคจึงส่งศพพญาสุรอุทกไปยังเมืองอินทปัตนคร ซึ่งเป็นเชื้อสายเดิม หนทางที่ธนมูลนาคชักลากพญาสุรอุทกไปยังแม่น้ำโขงนั้นได้กลายเป็นร่องลึก และกลายมาเป็นลำน้ำ ชาวบ้านจึงเรียกลำน้ำนี้ว่าลำน้ำกำ พอธนมูลนาคทรมานพญาสุรอุทกให้ได้รับกรรมเช่นเดียวกับที่พระองค์ สั่งให้คนลากร่างฟานดอนมายังริมหนองหาน ส่วนหนทางที่นายพรานลากฟานด่อนมาถึงริมฝั่งหนองหานก็เกิดเป็นร่องลึกจนกลายมาเป็นคลองน้ำลาก ไหลจากตำบลโพธิ์ไพศาลมาตกยังหนองหานในปัจจุบัน เมื่อสิ้นสมัยพระยาสุรอุทก พระยาสุวรรณพิงคารผู้เป็นโอรสองค์โตก็ครองเมืองหนองหานหลวง และอภิเษกสมรสกับพระนางนารายณ์เจงเวง ซึ่งเป็นเชื้อพระวงศ์จากเมืองอินทปัตนคร ส่วนพระยาคำแดงพระอนุชาได้ครองเมืองหนองหานน้อย ห้วงเวลานั้นเว้นว่างผู้ครองเมือง เสนาอำมาตย์จึงเสี่ยงทายหาเจ้าผู้ครองนคร ปรากฏว่าราชรถเสี่ยงทายมาเกยที่วังของเจ้าคำแดง ณ เมืองหนองหานหลวง พระยาคำแดงจึงได้ไปครองเมืองหนองหานน้อยนับแต่นั้นมา